กิจกรรมในเที่ยงวันอาทิตย์นี้นะคะ นี่คือ ปลากระพงธรรมชาติสุดๆเลยตกมาจากทะเลศรีราชา by เซียนโก้ ตัวนี้ไซส์ดีมาก น่าจะประมาณสัก2 โลกว่า
โอ้ เยอะเงี้ย
โอ้ดูดิ เขาบอกว่าปลากระพงเลี้ยงกับปลากระพงธรรมชาตินี้ถ้าได้กินปลากระพงธรรมชาตินี้ลืมปลากระพงเลี้ยงไปเลยเขาบอกว่าเนื้อมันดีกว่าสุดๆ วันนี้นะคะ เราจะทำเมนู พอกเกลือใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้ชื่อ
อบพอกเกลืออบ
อ่ะคล้ายๆมันอารมณ์แบบเหมือนไก่ขอทานแต่เราจะเปลี่ยนเป็นปลาแทน
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชิโอคามายากินะครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน นี่เราจะไม่ถอดเกล็ดนะคะ จะล้วงแค่เครื่องในออกเท่านั้น ดูซิว่า ในกระเพาะเขามีอะไร รับประกันเลยว่า เป็นกุ้งแชบ๊วยตัวนั้น โอ้กุ้ง แน่จริงๆด้วย
เชี ย
โอ้โห มี2 ตัวด้วยค่ะโอ้นี่หางกุ้งใหญ่นะ
ทำไม
นี่คือแชบ๊วยไซส์ที่เรากินนะ ถ้าเราใช้แชบ๊วยเป็นอันนั้นตกดูดิดูหัว กุ้งไซส์เนี้ยเอาไว้ตกอ่ะ โอ้สุดยอด นี่คือเกลือผสมกับไข่ขาวนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพอกปลากัน ตอนนี้นะคะ เราจะทำการเอาเลมอนยัดเข้าไปในข้างในตัวปลานะคะ เราปูพื้นด้วยเกลือที่ผสมกับไข่ขาวเรียบร้อยแล้ว ปูลงไปในพื้นนะคะ
อ่ะ
ไซส์ดีมาก พอดีถาดเลย เราก็จะเริ่มทำการ ฝังกลบเขาเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะทำการอบนะคะ คร่าวๆจะประมาณ 20 นาที แต่ว่า เราจะใช้วิธีการคอยสังเกตเอา เพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวสำหรับการอบปลา ว่าปลาแต่ละตัวไซส์มันจะไม่เท่ากันเนี่ย เดี๋ยวเราจะคอยดูจนกว่า เกลือจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลทอง ก็จะแปลว่ามันเริ่มกระเทาะได้ เราใช้เตาอบอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 180 ถึง 200 นะคะ นี่นะคะ ปลาพอกเกลือของเราสำเร็จแล้ว เราจะทำการนำยัดเข้าเตาอบ เตาเล็กกว่านี้นี่ใส่ไม่เข้าแล้วนะ เดี๋ยวเราลองดูกันประมาณ 20 นาทีแล้วเรามาเช็ค นี่มาแล้วสีเหลืองทอง มาแล้วลูกจ๋า โกโกวาที่หนูอยากได้ ขั้นตอนวิธีการกินนะคะ
เราไม่กินเกลือให้หมดก่อน
เราจะมีค้อน ใช่เราต้องเลียเกลือให้หมดก่อน
ใช้ข้างไหนวะ
บะ โอ้
เหี้ย
ใครอะ ไอ้โต๊ะไปกระจกแล้วโต๊ะจะแตกหรือเปล่า นี่มาแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แม่งแข็งไปว่ะ
หนาเวลายิ่งหนาเห็นไหมบอกแล้วมันจะเลอะ ยิ่งหนามันก็จะยิ่ง โอ้ เถียงว่าไม่เลอะโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ
โอเคโอเคโอ้เคไปไปนุช
ว้าว นี่เราไปทุบมาแล้วนะคะ
เอานะ
เฮ้ย ว้าวมาแล้ว ว้าว
อืม
อ๋อสวยงาม
สวย
โอ้ดูสีดิ โอ
สวย
้
แจ
โอ้
โอ้
สวยงาม
สวย
เนื้อแบบมีความมันจุยซี่ หอมมะนาวเลมอนตรงนี้ อุ้ยเนื้อนิ่มมากเลยอ่ะ
อ่า อยู่ที่คนอบ
นี่ของพลอย กินต้องกินแบบเนี่ยแบบไม่ได้ใส่น้ำจิ้มใดๆ
อร่อยมาก
นี่คือถ้า เป็นปลากระพงเป็น
ดีอ่ะ
คือหนึ่งเลยอ่ะมันอยู่ที่
ดีอ่ะดีเลย
เนื้อของปลาด้วยถ้าเป็นปลาธรรมชาติเนี่ยเนื้อเขาก็จะย่อมดีกว่าปลาเลี้ยงเพราะปลาเลี้ยงจะโดนให้อาหารต่างๆนานาซึ่งมันจะทำให้กลิ่นของปลา มันเปลี่ยนไปด้วยอันนี้เขากินกุ้งหอยปูปลาไงเป็นของเป็นในทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อมันจะคนละอย่างแล้วก็อย่างที่สองความละเอียดกับความนุ่มของเนื้ออย่างเงี้ยปลาเลี้ยงอ่ะพอเขาโดนเอาขึ้นมาปุ๊บเขาต้องผ่านการแบบถูกแช่แข็งอัดน้ำแข็งอะไรเงี้ยสังเกตเวลาเรากินปลากระพงอ่ะเนื้อมันถ้าเราไปกินตามร้านอ่ะเนื้อมันจะหยาบหยาบแตกๆซึ่งพลอยก็ไม่ชอบนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราตกขึ้นมาได้ปุ๊บเราก็เก็บเขาเลยมันสดมากมันอยู่ที่ความสดกับ เนื้อสัมผัส ความแบบ กลิ่นทุกอย่างมันแบบมันดีมาก
บุญลิ้นเลยล่ะค่ะ บุญลิ้นที่ได้กินบุญลิ้นอ่ะ
นี่บุญลิ้นเหรอ
ขอบคุณเชฟปาล์มที่ทำเมนูนี้นะครับผม
ขอบคุณตัวเองเหรอนี่ใส่มะนาวเนี้ย
อืม มันอร่อยมากมันอร่อยแบบ
เนื้อมันละลายในปากเลยเนาะมันไม่ได้เหมือนปลากระพงที่ร้านนะปลากระพงที่ร้านไม่ชอบกินเพราะมันจะสากๆเหมือนแบบ
เมื่อก่อนหน้านี้พี่ทำแซลมอนให้กินไง
จะแตกๆ